สวัสดีจ้าเอาบรรยากาศกลางคืนมาให้ดูกันนะคะ บรรยากาศกลางคืน ตอนนั้นมาจุดเทียนแล้วนี่บรรยากาศกลางคืนมันจะสวยมาก ดูสิ เออตอนเย็นเนี่ยมันไม่หนาวนะมันไม่เหมือนตอนที่มา ช่วงเช้ามันจะออกแดดดี แต่หนาว ดูสิบรรยากาศ มันก็ไม่ได้น่ากลัวนะนะ นี่กลางคืน ที่ไม่น่ากลัวก็มีเพื่อนมาด้วย นี่โบสถ์ตอนที่ เรามาเมื่อเช้านี้ เราจะไปดู แต่ก็สวยนะตอนกลางคืน นี่ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งตอนกลางคืนตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มกว่าของสวีเดนสามทุ่มจะครึ่งแล้ว นี่ เรามาเดินมาดูตรงนี้ตรงไฟตรงนี้กัน บรรยากาศดีวันนี้วันเสาร์ขนาดในเขานู่นดูสิ ไฟอย่างนี้เลย มาเส้นทางเดิม เงียบสงบและสงัด นี่ มืดแต่ไม่ได้ใช่ดูน่ากลัว มันจะไปดูตอนที่จุดให้พ่อปู่วันนี้ ก็ยังมีคนอยู่บ้างประปราย คนมันก็จะไม่ได้เยอะเหมือนตอนที่ เรามา แต่หัวค่ำในคนเยอะแต่ตอนเนี้ยคนไม่เยอะละ แต่มันก็มีบ้างประปราย มีเสาไฟส่องสว่าง ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด แต่อันตรงนี้มันสวยมาก คือสวย แต่คนนี้มานั่งถ่าย นี่เมื่อกี้เขาถ่ายรูปก็เลยเงียบ นี่ ตอนกลางคืนคือตรงเนี้ยเมื่อตอนมาหัวค่ำเออตอนเช้านี่ คือมันยังไม่ได้สวยแต่กลางคืนจะสวยมากเพื่อนๆสวยไหมคะเพื่อนๆ คนมาจุดเยอะมาก อืม จ้ะมาผ่าให้ดูตรงนี้ บรรยากาศมันไม่น่ากลัวเลยนะคะเนี่ยเพื่อนๆ เอาแล้ว ตอนกลางคืนก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอ ลาไปก่อนเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า